สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนกันในเรื่องการเรียงลำดับทศนิยม ซึ่งเป็นเนื้อหาวิชาคณิตศาสตร์นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่4นะครับสำหรับวันนี้นะครับเนื้อหาของเราที่เราจะเรียนมันง่ายมากๆเลยนะครับง่ายยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สำหรับวันนี้นะครับเราเรียนกันในเรื่องการเรียงลำดับ ทศนิยมนะครับ ซึ่งเราจะใช้ความรู้เดิมเกี่ยวกับการเปรียบเทียบทศนิยมนะครับที่เราเรียนกันแล้วใน ชั่วโมงก่อนหรือว่าในคลิปที่แล้วนะครับเราเรียนกันไปแล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้เรียนหรือว่าจำไม่ได้นะครับสามารถเปิดย้อนกลับไปดูได้ นะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูมีตัวอย่างการเรียงลำดับทศนิยมมาให้นักเรียนนะครับครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังนะครับไปทีละข้อนะครับก่อนที่ครูจะทำให้นักเรียนดูเนี่ยครูจะอธิบายก่อนจะเล่าให้ฟังก่อนว่าหลักการมันเป็นยังไงนะครับก่อนที่นักเรียนนะครับจะเรียงลำดับหรือว่าเรียงจำนวนของทศนิยมที่กำหนดมาเนี่ยนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าจำนวนแต่ละจำนวน จำนวนไหนมากที่สุดจำนวนไหนน้อยที่สุดนะครับแล้วเราก็จะเรียงตามคำสั่งนะครับตามคำชี้แจงที่เขาบอกอย่างเช่นตัวอย่างนี้นะครับตัวอย่างที่1นะครับ บอกว่าเรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมาก นะครับ แล้วเขาก็กำหนดมาข้อ1ย่อยนะครับมี 2.84 0.95 1.56 2.03 นะครับ มีจำนวนทั้งหมด4จำนวน ให้นักเรียนมาเรียงจากน้อยไปมากนะครับนักเรียนต้องรู้ก่อนว่าจำนวนใดน้อยที่สุดและจำนวนใดมากที่สุด เรียงกันไปเรื่อยๆเราจะเริ่มจากจำนวนที่น้อยที่สุดก่อน วิธีการนะครับหรือหลักการการเปรียบเทียบทศนิยมนะครับอันดับแรกให้ดูจำนวนหน้าจุดทศนิยมก่อน นะครับจำนวนแรกคือเลข2จำนวนที่2คือเลข0จำนวนที่3คือเลข1จำนวนที่4คือเลข2นะครับเลขที่ครูขีดเส้นใต้นะครับสีแดงๆเนี่ย ตัวเลขที่น้อยที่สุดก็คือเลข0นะครับก็คือจำนวนนี้ ฉะนั้นจำนวนที่ครูชี้อยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดแล้วนะครับนักเรียนก็เขียนก่อนเลยนะครับ 0.95 เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดเขียนก่อนเลย 0.95 นะครับเรียบร้อยนะครับตัวนี้เราใช้ไปแล้ว ค่าทิ้งเลยก็ได้นะครับนักเรียนจะได้ไม่สับสนนะครับเหลืออยู่3จำนวนเหมือนเดิมไปดูเลขหน้าจุดก่อน นะครับเลขหน้าจุดตัวแรกคือเลข2ตัวที่2เราค่าไปแล้วนะครับต่อไปตัวที่3เป็นเลข1ตัวสุดท้ายเป็นเลข2แน่นอนครับเลข1น้อยกว่าเพื่อนเลย ฉะนั้นลำดับต่อไปที่เราจะเขียนก็คือ 1.56 นั่นเอง นะครับ เสร็จแล้วค่าทิ้งนะครับ หรือว่าขีดทิ้งนั่นเอง เราจะได้ไม่สับสนนะครับ เหลืออยู่ 2 จำนวนนะครับจำนวนแรกนะครับ 2.84 กับ 2.03 นะครับ แน่นอนนะครับ เลขหน้าจุดเป็นเลข 2 เหมือนกัน นะครับ บอกไม่ได้ว่าตัวไหนมากกว่ากัน ฉะนั้นไปดูตัวเลขถัดไปหรือว่าหลักถัดไปนะครับ ก็คือตัวเลขหลังจุดทศนิยมตัวที่1นะครับ อยู่ในหลักส่วน 10นะครับ เลข 8 กับเลข 0 แน่นอนครับ เลข 0 น้อยกว่า ฉะนั้นจำนวนต่อไปที่เราจะเขียนก็คือ 2.03 นะครับ ตัวสุดท้ายก็คือ 2.84 เสร็จแล้วสำหรับข้อที่1นะครับ ข้อที่2นะครับ ข้อที่2เหมือนเดิมเลย โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนนะครับ เรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมาก เหมือนข้อที่1 โดยกำหนดมาอยู่ 4 จำนวนนะครับ มี 13.7 15.8 11.9 10.6 มีอยู่ 4 จำนวนนะครับ หลักการในการเปรียบเทียบให้นักเรียนเอาตัวเลขหน้าจุดนะครับ ของแต่ละจำนวนมาเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ ตัวที่ 1 คือ 13 ตัวที่ 2 คือ 15 นะครับ ตัวที่ 3 11 ตัวที่ 4 10 นะครับ บอกได้เลยนะครับ 10 น้อยกว่าเพื่อนนะครับ ฉะนั้นจำนวนแรกที่เราจะเขียนนะครับ เพราะเรียงจากน้อยไปมาก จำนวนแรกก็คือ 10.6 นะครับ เขียนเลย ค่าทิ้งด้วยนะครับ เราจะได้ไม่หลงนะครับ เหลืออยู่ 3 จำนวนเหมือนเดิมนะครับ เอาจำนวนหน้าจุด นะครับ มาเปรียบเทียบ ซึ่งมองก็รู้เลยว่า 11 น้อยกว่าเพื่อนนะครับ น้อยกว่า 15 และ 13 ฉะนั้นจำนวนต่อไปก็คือ 11.9 ขีดทิ้งเลยนะครับ ต่อไปนะครับ เหลือ 13 กับ 15 นะครับ ซึ่งนักเรียนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น 13.7 นะครับ และตัวสุดท้าย 15.8 เรียบร้อยครับ ข้อที่ 2 เห็นไหมครับว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับ หลักการของมันก็คือให้นักเรียนเอาจำนวนหน้าจุดมาเปรียบเทียบกันก่อนนะครับ เมื่อเปรียบเทียบเสร็จแล้วนะครับ ก็ไปดูตัวเลขหลังจุดนะครับ เอาแต่ละหลักนะครับ ต้องเอาหลักเดียวกันมาเปรียบเทียบกันนะครับ อันนี้คือหลักการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูหน้าถัดไป สำหรับหน้านี้นะครับ จะคล้ายๆเดิม แต่คำสั่งเขาเปลี่ยนนะครับ เมื่อกี้เขาเรียงจากน้อยไปมาก แต่ข้อนี้นะครับ ข้อที่ 2 เราจะเรียงจากมากไปน้อยบ้างนะครับ โดยมาดูข้อที่1นะครับ ข้อ 1 ย่อยนะครับ มีจำนวนอยู่ 4 จำนวนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ จำนวนแรกก็คือ 0.123 จำนวนที่ 2 ก็คือ 0.213 นะครับจำนวนที่ 3 ก็คือ 0.321 จำนวนที่ 4 ก็คือ 0.231 นะครับ เลขจะคล้ายๆกันนะครับฉะนั้นวิธีการอันดับแรกเอาตัวหน้าจุดนะครับ หรือว่าตัวเลขหน้าจุดมาเปรียบเทียบกัน จากที่เรามองนะครับ ตัวเลขหน้าจุดนะครับ เป็นเลข0เหมือนกันหมดเลย ฉะนั้นยังบอกไม่ได้ว่าจำนวนไหนมากที่สุดนะครับ เพราะเรียงจากมากไปน้อย เราจะหาจำนวนที่มากที่สุดก่อนนะครับ ไปดูที่นะครับ เลขหลังจุดทศนิยมตัวแรกนะครับ หลักส่วน 10 มีเลข 1 เลข 2 เลข 3 แล้วก็เลข2นะครับจำนวนที่มากที่สุดก็คือเลข 3 นั่นเอง ฉะนั้นจำนวนที่มากที่สุดของเราก็คือ 0.321 นะครับ เสร็จแล้วค่าทิ้งเลยนะครับ เราจะได้ไม่หลง ต่อไปนะครับ เราจะหาต่อนะครับ ในหลักส่วน 10 อีกเหมือนเดิมนะครับ มีเลข 1 เลข 2 แล้วก็เลข2นะครับ ทีนี้ตัดได้เลยนะครับจำนวนนี้จะเป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะครับ เพราะว่าหลักส่วน 10 เป็นเลข1นะครับ ตรงนี้เราจะเก็บไว้ก่อน ไว้เขียนทีหลังเพื่อนเลยนะ ต่อไปมันจะเหลือแค่ 0.213 กับ 0.231 นะครับ ไอ้2จำนวนนี้ในหลักส่วน 10 มันเท่ากันครับ มันเป็นเลข 2 ฉะนั้นให้นักเรียนไปดูหลักถัดไปก็คือหลักส่วนร้อยนะครับ มีเลข 1 กับเลข 3 ทีนี้ได้แล้วนะครับ 3 มากกว่า 1 ฉะนั้นจำนวนต่อไปที่เราจะเขียนก็คือ 0.231 นะครับ แล้วจำนวนต่อไปก็จะเป็น 0.213 และตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้นะครับที่ได้วงกลมไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือ 0.123 นั่นเองนะครับ ตัวเลขมันจะคล้ายๆกันนะครับ ฉะนั้นเวลานักเรียนทำนะครับ ดูหลักให้ดีๆนะครับ ตัวเลขมันจะเหมือนกันเลยนะครับ มีเลข 1 เลข 2 เลข 3 คล้ายกันหมดทุกจำนวนเลยนะครับ ดูหลักให้ดีแล้วค่อยทำนะครับ ค่อยๆทำเสร็จแล้วเรียบร้อย ข้อต่อไปสำหรับข้อที่2นะครับ เหมือนเดิมมีทั้งหมด 4 จำนวนนะครับ 4 จำนวน จำนวนแรกก็คือ 5.416 จำนวนที่ 2 ก็คือ 5.461 จำนวนที่ 3 ก็คือ 5.164 จำนวนที่ 4 จำนวนสุดท้ายก็คือ 5.46 นะครับ สังเกตดูทุกจำนวนนะครับ จะมีเลขที่คล้ายๆกันนะครับ มีเลข 4 เลข 1 เลข 6 แล้วก็เลข 5 เหมือนกัน ฉะนั้นนักเรียนต้องดูหลักให้ดีๆนะครับ เอาหลักเดียวกันมาเปรียบเทียบกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ไปดูที่ตัวเลขหน้าจุดก่อนนะครับ ซึ่งเป็นเลข 5 เหมือนกันหมดเลยนะครับ ทั้ง 4 จำนวน ยังบอกไม่ได้ว่าจำนวนไหนมากที่สุด นะครับ ฉะนั้นเราจะไปดูนะครับในหลักถัดไปนะครับ ก็คือจำนวนหลังจุดทศนิยม หรือว่าตัวเลขหลังจุดนะครับ เราเริ่มจากนะครับหลักส่วน 10 ก่อน นะครับจำนวนที่ 1 ก็คือเลข4นะครับหลักส่วน 10 ต่อไปนะครับจำนวนที่ 2 หลักส่วน 10 ก็คือเลข 4 เหมือนกัน นะครับจำนวนที่ 3 หลักส่วน 10 ก็เป็นเลข1นะครับจำนวนสุดท้ายจำนวนที่ 4 หลักส่วน 10 เป็นเลข4นะครับจะเห็นได้ว่าจำนวนที่3นะครับหลักส่วน 10 เป็นเลข 1 ซึ่งน้อยกว่าเพื่อน นะครับแปลว่าจำนวนที่ 3 เราจะเอาไว้เขียนที่หลังสุด นะครับสำหรับจำนวนที่ 3 ฉะนั้นเดี๋ยวครูจะทำไฮไลท์ไว้ นะครับเราจะได้ ไม่หลง นะครับไม่หลงเอามาเขียนนะครับ ไฮไลท์ของครูเป็นสี ฟ้าๆแล้วกันนะครับตรงนี้คือจำนวนสุดท้ายที่เราจะเอามาเขียนเลยนะครับเพราะว่าน้อยที่สุด นะครับทีนี้จะเหลืออยู่3จำนวน นะครับเหลือ3จำนวนเมื่อสักครู่นี้เราไปดูหลักส่วน10แล้วต่อไปเราดูหลักส่วนร้อยบ้างนะครับหลักส่วนร้อยของจำนวนที่1นะครับคือเลข1นะครับหลักส่วนร้อยของจำนวนที่2คือเลข6นะครับและหลักส่วนร้อยของจำนวนที่4คือเลข6นะครับ มี1 6 6นะครับ จำนวนที่ ต่อไปที่เราจะตัดออกนะครับก็คือจำนวนนี้ ก็จะเป็นจำนวนที่น้อยรองลงมาจากจำนวนนี้นะครับแปลว่าเราก็จะเอามาเขียนนะครับเอามาเขียน ข้างหลังนะครับฉะนั้นเดี๋ยวจะทำไฮไลท์ไว้ เป็นสีเขียวแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราเขียนไว้เลยดีกว่านะครับเราจะได้ไม่หลงนะอันนี้เป็น ลำดับที่3ลำดับที่4นะครับทีนี้จะเหลืออยู่2จำนวน นะครับ2จำนวน ต่อไปนะครับเราไปดูหลักส่วนพันนะครับจำนวนที่2เป็นเลข1จำนวนที่3อ้าวไม่มีนะครับถ้าไม่มีแบบนี้แปลว่ามันเป็นเลข0นะครับ ได้แล้วนะครับ1มันมากกว่า0ฉะนั้นจำนวนที่มากที่สุดเลยนะครับก็คือจำนวนที่2นั่นเอง แล้วก็เอาจำนวนที่2มาเขียนก่อนอันดับแรกนะครับก็จะได้ 5.461 นะครับรองลงมาก็จะเป็นจำนวนที่4นะครับ 5.46 นะครับแล้วก็จะเป็น 5.416 และจำนวนสุดท้ายนะครับก็จะเป็น 5.164 นะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเรียงลำดับทศนิยมนะครับจากมากไปน้อย หลักการง่ายๆเลยให้นักเรียนจำไว้เลยก็คือให้นักเรียนเอาตัวเลขนะครับในหลักเดียวกันนะครับมาเปรียบเทียบกัน โดยเอาตัวเลขหน้าจุดมาเปรียบเทียบกันก่อน แล้วค่อยไปดูตัวเลขหลังจุดนะครับเอาแต่ละหลักมาเปรียบเทียบกันนะครับตามคำสั่งหรือตามเงื่อนไขที่เขาให้มา เป็นยังไงกันบ้างครับเด็กๆ เนื้อหาวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับครูมีแบบฝึกหัดมาฝากนักเรียนด้วยนะครับ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งวันนี้ครูขอเน้นย้ำนะครับ เรื่องระเบียบการทำงานนะครับ ความเรียบร้อยนะครับ ขอให้นักเรียนนะครับ เขียนคำสั่งให้ชัดเจนนะครับ เสร็จ 1 ข้อขีดเส้นคั่นข้อด้วยนะครับ โดยคำสั่งนะครับในหน้าแรกนะครับ เขาบอกให้นักเรียนนะครับ เรียงลำดับทศนิยมจากน้อยไปมากนะครับ ก็ทำเหมือนที่ได้เรียนมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับสำหรับหน้านี้นะครับ หน้าถัดไปก็จะเป็นการเรียงลำดับนะครับ จากมากไปน้อยนะครับ ก็เขียนคำสั่งให้ชัดเจน เสร็จ 1 ข้อแล้วก็ขีดเส้นคั่นข้อด้วยนะครับ เน้นย้ำเรื่องระเบียบในการทำงานนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปถัดไป สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP ถัดไป สวัสดีครับ